สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox แบบ Pet Simulator X กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกสัตว์ อี พี ที่สี่แล้วนะครับสำหรับตัวที่ผมก็จะมาแจกก็มีพลังขุดอยู่ประมาณ นี่ครับตัวนี้เลยครับ หกสิบ กว่าล้านนะฮะ หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านนะ ไซเบอร์โดมินัน ระดับ Legendary อันนี้เป็น Rainbow นะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยแจกไปแต่ว่ามันเป็นเอ่อตัวแบบ Golden นะฮะ วันนี้ผมจะมาแจกเป็นแบบ Rainbow นะฮะ นี่ครับ พลังขุดเกือบ เจ็ดสิบ ล้าน ถ้าใครอยากได้ก็ทำตามกติกาเลยนะฮะ ว่าไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความกติกาไว้ในใต้คอมเมนต์นะ หรือว่าใครจะมาฟังผมพูดก็ได้ กติกาแรกคือกดไลค์ สอง กดติดตาม บวกกดกระดิ่ง สาม คอมเมนต์ไปว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย